สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เรามาดูวิธีการเรียนออนไลน์ผ่าน YouTube กันนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนออนไลน์ผ่าน YouTube ได้นะครับ เราต้องรู้จัก Channel ของ YouTube ก่อนนะครับ โดยในส่วนแรกนะครับ เราจะแนะนำนะครับ Channel ต่างๆนะครับบน YouTube ดังนี้นะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง Channel ชื่อ dltv หนึ่ง Channel นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ก็จะชื่อ dltv สอง Channel ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชื่อ dltv สาม Channel ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ชื่อ dltv สี่ Channel ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ชื่อ dltv ห้า Channel ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชื่อ dltv หก Channel ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ชื่อ dltv เจ็ด Channel ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ชื่อ dltv แปด Channel ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ชื่อ dltv เก้า Channel ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง ชื่อ dltv สิบ Channel ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง ชื่อ dltv สิบเอ็ด Channel ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สาม ชื่อ dltv สิบสอง Channel ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ชื่อ dltv สิบสาม Channel ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ชื่อ dltv สิบสี่ Channel และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ชื่อ dltv สิบห้า Channel สำหรับสิ่งที่ทุกท่านต้องรู้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปยังเว็บไซต์ YouTube นะครับ นั่นก็คือชื่อของ Channel นะครับ ซึ่งเวลาพิมพ์ Search ในช่องนะครับ ท่านต้องพิมพ์คำว่า dltv ตามด้วยหมายเลขที่ท่านต้องการชม และเว้นวรรคตามด้วยคำว่า Channel ครับ ตอนนี้เราไปดู ยู อาร์ แอล ของ Channel ต่างๆนะครับสำหรับ ปหนึ่ง dltv หนึ่ง นะครับ นี่ก็คือชื่อ ยู อาร์ แอล ครับ ทุกท่านจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะพิมพ์ยุ่งยากซับซ้อนใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับก็จะขอแนะนำเป็นวิธีการ search แทนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกท่านต้องเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ หรือถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ ก็แตะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube นะครับ หลังจากนั้นที่ช่องค้นหาหรือช่อง Search นะครับ ก็พิมพ์ตามที่ได้แนะนำเข้าไปนะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ก็พิมพ์คำว่า dltv หนึ่ง เคาะเว้นวรรคนะครับ หรือเว้นวรรคนะครับ ก็พิมพ์คำว่า Channel เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แตะค้นหานะครับ เมื่อเจอ Channel ที่ต้องการแล้ว คลิกเข้าไปหรือแตะสัมผัสเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็จะพบรายการสดนะครับ ซึ่งสามารถเรียนไปพร้อมระบบดิจิตอลทีวีหรือทีวีดาวเทียมได้เลย หรือจะดูวิดีโอต่างๆ ที่ได้นำเสนอหรือได้ถ่ายทอดสดผ่านมาแล้วก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะลองดู DLTV สอง กันบ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับที่ช่องค้นหานะครับ ก็พิมพ์คำว่า DLTV นะครับ แล้วตามด้วยหมายเลขนะครับ แล้วตามด้วยคำว่า Channel นะครับ แตะเข้าไปยัง Channel ที่เราค้นหานะครับ หลังจากนั้นก็เลือกเรียนได้เลยครับ จะเป็นรายการสด หรือว่าจะเป็นวิดีโอที่ได้นำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สามารถเรียนตามได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูของมัธยมกันบ้างนะครับ ก็จะเป็น DLTV เจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะของชั้นเรียนนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาในการเข้า Search Channel นะครับ ท่านสามารถดูที่คำบรรยายใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวจะนำไปไว้ตรงนั้นให้หมดทุก Channel เลยนะครับ หรือท่านจะใช้วิธีการ Search ผ่านเสียงพูด โดยใช้โทรศัพท์ที่เป็น Android หรือว่าเป็นระบบ iOS ก็ได้นะครับ ครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ